เพื่อนชอบแซวมากเลยว่าหันข้างอะไม่เห็นอะไรเลยกรี๊ดเหมือนถูกหวยอะแต่ไม่เคยถูกหวยแต่คือแบบดีใจ ชื่อแป้งค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ค่ะ เพราะว่าคนเยอะมาก เพื่อนบอกมีของอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ตั้งแต่ปีหนึ่งอะค่ะ เข้ามาเพื่อนชอบแซวมากเลยว่ามีบ้างไหมแม่ให้มาบ้างไหมถ่ายรูปมาไม่สวยเลยค่ะ มันแบนไปหมดเลยอะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่าจะต้องทำคือดูมาหลายที่อะค่ะ ตั้งแต่ปี 3 ปี 4 ตอนนี้จบมาจะ 3 ปีแล้ว แล้วก็เข้ากลุ่มของ Emma Clinic มาถูกใจที่ Emma Clinic คือถามกับตัวเองแล้วล่ะว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผู้โชคดีของกิจกรรมนี้ไม่เป็นไร ยังไงหนูก็จะทำกับ Emma Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ 1 ที่ทำกับคุณหมอเฟิร์นของเราค่ะ จะมีเขียวมีบวมอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ คือคุณหมอมือเบามาก ก็คือไปทำงานเลย ก็แต่งหน้าแบบเบาๆ ก็ได้วันที่ 2 แล้วนะคะ กับการเสริมจมูก ก็จะมีรอยเขียวตรงนี้หัวตาค่ะ แล้วก็ตรงใต้ตานิดนึง แต่เริ่มบวมน้อยลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แป้งก็จะมาล้างหน้าหรือว่าทำความสะอาดหน้านะคะ ด้วยน้ำเกลือนะเขาจะไม่ให้หน้าเราโดนน้ำสำลีที่ชุบน้ำเกลือมาแล้วนะคะ แตะไปบริเวณหน้า นี่ก็จะเป็นรอยเขียวจะดูจางลงนิดนึง จากนั้นก็ใช้สำลีแห้งอีกทีนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเหลืองอยู่นะคะ ตรงหัวตาแต่ว่าไม่บวมแล้วค่ะ นี่ วันนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะคะ เสริมจมูกกับคุณหมอเฟิร์น รอยเขียวรอยเหลืองก็ไม่มีแล้วนะคะ นี่แต่งหน้าได้ตามปกติแล้ว มีแล้วนะคะ ตอนนี้หันข้างคือ สวยนะคะ <laughs> คุณหมอเฟิร์นแบบน่ารักมาก ถามว่าอยากได้ทรงไหน เอาทรงของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ คุณหมอก็ให้เช็คแล้วก็บอกว่าโอเคไหม ยังไม่โอเค เดี๋ยวหมอจะดึงขึ้นอีกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอใจแล้วนะตอนนั้น คุณหมอมือเบามาก บวมแค่วันที่ 3 วันแรกแล้วก็วันที่ 2 ไม่บวมเท่าไหร่ จะครบเดือนวันที่ 13 นี้แล้วอะค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่ครบเดือนเหรอคะ
ยังค่ะ
โอ้ยสวยมากอ่ะ
มีคนทักบอกว่าถ้าเกิดว่าเสริมจมูกเหมือนจะเสริมโหงวเฮ้งให้เรางานเข้าเยอะขึ้น เพื่อนๆนะคะ ที่แบบว่าอยากจะทำจมูก แต่ว่ายังลังเลอยู่กลัวเจ็บหรือเปล่าเข้ามาทำเถอะค่ะ เพราะว่าพี่ๆที่นี่ดูแลดีมากค่ะ คุณหมอก็ใจดีเจ็บแค่จี๊ดเดียวค่ะ แต่ว่าความสวยคงทนนะคะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก Emma Clinic นะคะ ที่มอบดั้งใหม่ให้กับแป้งนะคะ ทุกคนนะคะสามารถมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆของ Emma ได้ เพียงแค่ติดตามหน้าเพจของ Emma Clinic ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ